โอเค สวัสดีครับ พบกับรายการ Showให้ดูรายการที่จะโชว์สิ่งของจากญี่ปุ่น หรือโมเดลจากญี่ปุ่น ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Dragon Ball One Piece ยายบะ หรือว่าอื่นๆนะ ผมจะเอามาโชว์ในนี้ให้ดู ส่วนวันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลที่ชื่อว่า Super Saiyan Gogeta Blue จากงานค่ายเฟดเบนเทโตนะครับ อันนี้เป็นแมวทอง ส่วนโผล่มาตอนไหน เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป The Movie ให้ดูนะครับ เป็น The Movie Broly ภาคซูเปอร์นะ ใครอยากไปดูก็สามารถไปติดตามได้ ดูถูกลิขสิทธิ์ที่ไหนก็ได้นะครับ แต่แนะนำอย่าไปดูไม่ถูกลิขสิทธิ์นะ ดูแบบถูกลิขสิทธิ์ดีกว่า โอเค เดี๋ยวมาโชว์ให้ดูเลยว่ามันสวยงามขนาดไหน และน่าซื้อหรือเปล่า ช่องนี้ก็รายการนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ทำให้คุณรู้ว่าโมเดลตัวนี้สวยไหม โอเคงั้นเราไปดูการรีวิวกันเลยว่ามันจะสวยขนาดไหนไป โอเค เราจะมาดูรอบกล่องกันนะ อันนี้ส่วนนี้เป็นหน้ากล่องนะครับ อันนี้เป็น ข้างๆ ข้างหลัง ข้างๆ แล้วก็ ด้านล่าง ด้านบนเนี่ย ถ้าเป็นของญี่ปุ่นจะมีสติกเกอร์แมวทองตรงนี้นะ โอเค เอามาดูของด้านในกัน เปิดมาก็จะมีกล่องน้ำตาล แล้วก็ หยิบตัวโมเดลออกมาเลย โอเค ไปนู้นก่อน อันนี้ผมก็แกะออกมาเช็คของแล้ว มันก็จะมีประมาณนี้เลย นี่ มีอยู่4ชิ้นเลยในนี้ มีอยู่4ชิ้นประมาณนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้ โอเค วางไว้ตรงนี้ก่อน เก็บใส่กล่องก่อน โอเค เรามาดู นี่เป็นชิ้นส่วนฐาน เป็นฐานใส พาใสเลย ใสสีดำ นี่เป็น ที่ค้ำตัวโมเดลนะฮะ ส่วนตัวนี้จะเป็นส่วนล่าง จะมีบับเบิ้ลมาให้ด้วย กันตรงนี้หัก นี่ วางไว้ก่อน ตรงนี้เป็นส่วนหัว เนี่ยออกมาได้ นี่เลย เท่ๆเลย อันนี้เป็นส่วนบนของ Gogeta นะ อันนี้เป็นส่วนบนของ Gogeta นะครับ ก็จะมีรายละเอียดตรงร่องเนื้อตรงนี้เลย ตรงนี้แล้วก็ตรงแขน ข้างหลัง แล้วก็เห็นเนื้อชัดเจนนะฮะเป็นกล้ามเลย นี่เขาทำรายละเอียดดีข้างล่างข้างในเลย นะ ตรงนี้สวยมากลงสีได้ดีเลย เป็นงานหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะฮะ ส่วนตรงนี้เป็น ส่วนข้างล่าง ส่วนตัวข้างล่างเขา ตรงนี้ก็ เป็น ผ้าคาดเอว ทำแบบรายละเอียดดีมาก ไม่ตรงนี้ไม่มีไฮไลท์เป็น งานแบบสีสวยๆเลยนะฮะ ส่วนผ้าคลุมก็เป็นสีประมาณนี้ ข้างล่างก็รายละเอียดดีเลยฮะไม่ใช่โล่งๆก็ยังมีแบบให้สัมผัสได้ โอเค จับส่วนบนมากรอบส่วนล่างนะ ประมาณนี้เลย นี่ออกมาสวยงามเลย นี่ประกอบออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้เลย สวยๆเลย แอคชั่น ตอนที่จะไปต่อย ประมาณนี้เลย นะครับ หน้าคมมากเลยตัวนี้ ตรงส่วนตรงผมนะ มันจะเป็นผมเงาเงา แต่สำหรับตัวผมชอบแบบ ผมแบบยังไงดีด้านมากกว่าแบบสีแบบไม่ใช่สีเงานะสีแบบปกติ แต่โดยรวมก็ตัวนี้ก็สวย ถ้า 5 เต็ม 5 ผมตัวนี้ผมให้ 5 เลย ผมว่ามันสวยจริง เพราะว่ารายละเอียดมันสวย คล้ายๆงานจับฉลากเลย แต่งานจับฉลากเอาไว้ EP หน้าผมจะมารีวิวให้ดู ถ้าคลิปนี้ชอบไม่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ไว้ให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมาก เดี๋ยวไปดู การรีวิว แบบหมุนรอบๆให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ